เฮ้ยแค่ข้างนอกก็หลอนจัดๆเลยว่ะ
เออ แม่งสมคำล่ำลือ แต่ไม่รู้ว่า จะมีของจริงหรือเปล่าอะ
นั่นดิ ไปมากี่ที่กี่ที่ก็มีแต่ของปลอมๆหวังว่าที่เนี่ยจะไม่ปลอมเหมือนที่อื่นๆนะเว้ย
หลังจากที่พูดคุยกันอยู่สักพัก ทั้งสามคน ก็ตัดสินใจเดินเข้าไป ในบ้านร้างของลุงเหี้ยม กันด้วยความตื่นเต้นและใคร่รู้ เป็นประจำในวันหยุดสุดสัปดาห์ ที่ปอ กั้ง และนัด สามเพื่อนซี จะนัดเจอพบปะสังสรรค์กันที่บ้านของปอ โดยที่ทุกครั้ง ทั้งสามคน มักจะมีเรื่องเล่าน่ากลัวน่ากลัว หรือว่าเรื่องลึกลับ มาเล่าให้กันฟังเสมอๆเพราะทั้งสามคน เป็นคนที่ชอบเรื่องแบบนี้เป็นอย่างมาก
เฮ้ย พวกมึง ได้ยินเรื่องบ้านร้างลุงเหี้ยมกันยังวะ
เออเรื่องนี้เลย เรื่องนี้เลย กูก็จะเล่าเหมือนกัน
เฮ้ยมันยังไงวะทำไมพวกมึงสองคนถึงอยากจะเล่ามากอะ
ก็เขาว่าเหียนะเด้ ใครเข้าไปนะ ไม่ออกมา บ้า ไม่กี่วันก็ตาย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ก็เออเด้ รุ่นพี่ที่ทำงานกูนะไปกับกลุ่มเพื่อนแม่งกลับมาไม่นานขอลาออกจากที่ทำงานไปเลยลือกันว่าไม่กี่วันก็ตายห่า
จริงเหรอวะ ทำไมเรื่องนี้กูไม่รู้อะ
ก็ที่ฆ่าตัวตายไม่ใช่รุ่นพี่กูไง เป็นเพื่อนในกลุ่ม ส่วนรุ่นพี่ย้ายกลับบ้าน
โหไอ้นัทกูก็นึกว่าเฮี้ยนซะจนทำรุ่นพี่มึงอยากตายอ่ะ
แม่งเล่าสลุนเลย งั้นกูว่าคืนเนี้ยเราไปลุยกันเลยดีกว่า
จัดไปสิครับ
ปอ กั้ง และนัด ตัดสินใจขับรถเดินทาง มาถึงที่บ้านร้างของลุงเหี้ยม ตามที่ตกลงกันไว้ และด้วยเพราะชื่นชอบเรื่องแบบนี้กันอยู่แล้ว มันเลยทำให้พวกเขา รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ที่จะได้ลองท้าพิสูจน์อะไรแบบนี้
เฮ้ยแค่ข้างนอกก็หลอนจัดๆเลยว่ะ
เออ แม่งสมคำล่ำลือ แต่ไม่รู้ว่า จะมีของจริงหรือเปล่าอะ
นั่นดิ ไปมากี่ที่กี่ที่ก็มีแต่ของปลอมๆหวังว่าที่เนี่ยจะไม่ปลอมเหมือนที่อื่นๆนะเว้ย
หลังจากที่พูดคุยกันอยู่สักพัก ทั้งสามคน ก็ตัดสินใจเดินเข้าไป ในบ้านร้างของลุงเหี้ยม กันด้วยความตื่นเต้นและใคร่รู้ ทั้งสามคน ได้เปิดประตูบ้านที่ไม่ได้ปิดสนิท เข้ามาภายในตัวบ้าน ก่อนจะเริ่มเดินสำรวจรอบๆบ้าน โดยที่ไม่พึ่งแสงสว่างจากสิ่งอื่น นอกจากแสงธรรมชาติจากดวงจันทร์ ซึ่งมันยิ่งทำให้พวกเขา รู้สึกตื่นเต้น และท้าทายกับสิ่งลี้ลับที่พวกเขาชื่นชอบ
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะ นอกจากบ้านเก่าๆ
นั่นเด แม่งขี้โม้อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย งั้นกลับกันเถอะ มีแต่บ้านโทรมๆผีอะไรก็คงไม่มีอยู่จริงอ่ะ อยู่ไปก็เสียเวลาเปล่า
เมื่อกั้งพูดจบ ทั้งสามคน ก็ตัดสินใจเดินไปที่ประตูหน้าบ้าน ที่เปิดทิ้งเอาไว้ เพื่อที่จะออกไปจากบ้านหลังนี้ แต่จู่ๆ ประตูหน้าบ้าน ก็ได้ปิดไปเอง และส่งเสียงดัง จนทำให้ทั้งสามคน สะดุ้งตัวโยน แต่ที่ทำให้ทั้งสามคนตกใจ มากกว่านั้นก็คือ เสียงหัวเราะที่โหยหวนอันน่ากลัว เสียงหัวเราะ ที่ชวนให้ขนลุกนั้น ทำให้ทั้งปอ กั้ง และนัด รีบขยับตัวเข้ามาใกล้กัน ด้วยความหวาดระแวง ก่อนที่เสียงหน้าต่าง ที่อยู่ในห้องที่ใกล้ที่สุด จะปิดลงเสียงดัง ทั้งปอ กั้ง และนัด ต่างมองหน้ากัน เหมือนกับเป็นการถามเพื่อยืนยันให้แน่ใจ ก่อนที่ทั้งสามคน จะพยักหน้าให้กัน เป็นคำตอบว่า ควรจะไปดูว่าในห้องนั้น เกิดอะไรขึ้น ทั้งสามคน ค่อยๆเดินเข้าไปในห้องอย่างช้าๆ พร้อมกับบานหน้าต่าง ที่ค่อยๆแง้มออกมา ราวกับว่า มีใครคนหนึ่งค่อยๆเปิดมันออก อย่างช้าๆเช่นเดียวกัน และในทันใดนั้น ดวงตากลมโตแดงก่ำ ก็โผล่มาจ้องมองพวกเขา ด้วยความตกใจ ทั้งสามคน จึงรีบวิ่งหนีเตลิด จนไม่ทันระวังตัว
โอ้ย
ปอกับกั้ง ชนกันจนล้มลง แต่เมื่อทั้งสองลุกขึ้น ก็ไม่ได้เจอกับนัดอีกแล้ว
โอ้โหไอ้ปอ ไอ้นัดมันหายไปไหนวะ
เออว่ะไอ้นัท ไอ้นัท
ทั้งสองคน พยายามร้องเรียก และมองหาว่าเพื่อนของเขา วิ่งไปที่ทางใด แต่แท้จริงแล้ว คงจะไปได้ไม่ไกล เพราะบ้านหลังนี้นั้น ก็ไม่ได้กว้างมากสักเท่าไหร่นัก เสียงหัวเราะ ได้ดังขึ้นอีกครั้ง ก่อนจะปรากฏร่างของชายแก่คนหนึ่ง ที่มีนามว่าลุงเหี้ยม หรือเจ้าของบ้านหลังนี้นั่นเอง
ไงล่ะพวกมึง อยากเจอกูนักไม่ใช่หรือยังไง อยากรู้ว่ากูมีจริงหรือไม่มีจริงใช่ไหม
ไอ้ปอ ไอ้กัง
เสียงเรียกของนัท ทำให้ปอกับกั้ง หลุดออกจากภวังค์ ทั้งสองตกใจเป็นอย่างมาก ที่นัทไม่ได้หายไปไหน แต่กลับอยู่ใกล้พวกเขาตลอดเวลา นั่นยิ่งทำให้ทั้งสามคน แน่ใจแล้วว่า พวกเขากำลังเจอดีเข้าให้แล้วจริงๆ เมื่อรู้ตัวอย่างนั้น ทั้งปอ กั้งและก็นัท ก็คิดที่จะออกไปจากบ้านหลังนี้ให้ได้ แต่พอได้ลองพยายามเปิดประตู ที่เป็นทางออกเดียวอีกครั้ง เปิดสักเท่าไหร่ ก็เปิดไม่ออกเสียที จนดูเหมือนว่า ไม่มีทางเลย ที่พวกเขา จะออกจากบ้านหลังนี้ไปได้ และเสียงของบางอย่าง ก็ดูเหมือนจะคลืบคลานเข้ามาหาพวกเขา แต่เมื่อทั้งสามคนหันหลังกลับไปมอง กลับได้ยินเพียงแต่เสียง ที่ไม่รู้ที่มาที่ไป ช่วย ช่วยด้วย และแล้ว มันก็ได้เปิดเผยตัวว่า จริงๆแล้ว มันอยู่เบื้องล่าง ข้างหน้าไม่ไกลจากพวกเขา มันคือเสียงของชาย ที่มีเพียงแค่แขนเดียว
ช่วย
กับหัวและตัวที่เหลืออยู่
ด้วย
กำลังชูมือหาทั้งสามคนเพื่อขอความช่วยเหลือ
ช่วย ด้วย ช่วย ช่วยด้วย
สิ่งที่อยู่ตรงหน้าทำให้ทั้งปอ กั้งและนัด ต้องรีบกระโดดหนีอย่างไม่ลังเล ทั้งสามคน ได้กระโดดข้ามผีแขนเดียวตนนั้นมาอย่างไม่คิดชีวิต ก่อนที่จะพากันวิ่งไปยังอีกห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องที่อยู่ใกล้ที่สุด ไม่มีสิ่งของอะไรมากนัก จึงทำให้พวกเขาทั้งสามคน รู้สึกเหมือนโล่งใจไปได้บ้าง และได้ตกลงกันว่าถ้าไม่สามารถออกไปจากที่นี่ในคืนนี้ได้ ก็คงต้องหลบอยู่ในนี้จนกว่าจะเช้า แต่ดูเหมือนว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ จะไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนั้น เมื่อเสียงหัวเราะของลุงเหี้ยม ได้ดังขึ้นอีกครั้ง ทั้งสามคน พยายามมองหาที่มาของเสียง จนได้ไปพบว่า ที่มานั้น ก็คือลุงเหี้ยมที่กำลังบิดคอมาจากด้านหน้า ไปที่ด้านหลัง ยิ้มร่าเริง และหัวเราะให้กับพวกเขาอยู่
<laughs> กูไม่ปล่อยให้พวกมึงอยู่กันอย่างสบายใจหรอก
และการหลอกของลุงเหี้ยมในครั้งนี้ ก็ทำให้ปอ ถึงกับตกใจจนเป็นลมนอนพับลงไปกับพื้น กั้งกับนัด ช่วยกันลากและประคองร่างของปอ ที่ไม่ได้สติออกมา แต่เมื่อออกมาจากห้อง ก็ยังต้องเผชิญหน้ากับผีแขนเดียว ที่ร้องเรียกและขอความช่วยเหลือจากพวกเขาอยู่ จะ ช่วย ช่วยด้วย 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 ช่วยกูด้วย เสียงร้องเรียกของผีแขนเดียว ดังโหยหวนชวนให้สยองขวัญเป็นอย่างมาก กั้งกับนัด ได้หันไปเห็นห้องที่ใกล้ที่สุด จึงได้พากันลากร่างของปอไปที่ห้องนั้น เพื่อหลบผีแขนเดียว แต่เมื่อเข้ามาในห้องได้ไม่นาน กั้งกับนัด ก็ต้องตกใจสุดขีดจนต้องทิ้งปอที่ไม่ได้สติเอาไว้ เมื่อมีผีห้อยหัวลงมาทักทายพวกเขา
จะไปไหนกันเหรอ จะมาอยู่ด้วยกันไหม
ไม่นานนัก ปอก็ได้สติฟื้นกลับคืนมา เขาลุกขึ้นนั่ง และรู้สึกมึนงง มองไปรอบๆก็ไม่เจอเพื่อนทั้งสองคน
โอ้โห เพียบเลย ไปเถอะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยผีหลอกผีผี ผีห้อยหัว ผีห้อยหัว ไอ้ปอไอ้ปอไอ้ปอ
ปอ ได้ยินเสียงเรียกของเพื่อนทั้งสองคน ก็รีบหันไปในทิศทางที่คิดว่าเพื่อนเขา น่าจะอยู่ตรงนั้น แต่กลับไม่ใช่ก้างกับนัด แต่เป็นผีห้อยหัวที่แกล้งเลียนเสียง หยอกล้อให้ปอหลงเชื่อ
ปอ ไอ้ปอ มึงไม่กลัวผีเหรอ
ปอที่ถึงแม้จะตกใจ แต่ว่าคราวนี้เขาก็พอจะรวบรวมสติได้เร็วขึ้น รีบลุกขึ้นวิ่งออกจากห้องไป เจอกับกั้งและก็นัด ที่พยายามจะเปิดประตูหน้าบ้าน ปอรีบวิ่งไปสมทบกับเพื่อนของเขาในทันที
โอ้ยเพื่อนรัก มึงปล่อยกูไว้ได้ไงเนี่ย
ไม่ต้องมาโทษพวกกูเลย มึงนั่นแหละ กลัวอะไรขนาดนั้นจนเป็นลมวะ
อย่ามาพูดมาก กูว่าถีบประตูเลยแล้วกัน
ในที่สุด ประตูก็เปิดออกจากแรงเท้าของทั้งสามคน ปอ กั้ง และก็นัด รีบวิ่งไปที่รถของพวกเขาในทันที ก่อนจะรีบขึ้นรถ และขับออกมา โดยไม่สนใจเสียงหัวเราะของลุงเหี้ยม ที่ไล่ตามหลังมาเลย ปอ กั้ง และก็นัด ออกมาจากบ้านหลังนั้นได้แล้ว พวกเขาต่างรู้สึกเหนื่อยล้า และยังรู้สึกตื่นตระหนก และหวาดกลัวกันอยู่ แม้ว่าจะอยู่ในรถ ที่เป็นที่ที่พวกเขาสบายใจแล้วก็ตาม
ไม่น่ามาเลยว่ะแม่งเอ้ยน่ากลัวชิบเลย
เป็นไงล่ะมึง ปากดีบอกไม่มีผี แม่งมีทั้งบ้าน
เนี่ยขากูยังสั่นอยู่เลยวะเนี่ย หนาวเหรอ จ้า
ระหว่างที่ทั้งสามคน กำลังคุยกันอยู่ จู่ๆเสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้น ตามด้วยเสียงหัวเราะที่น่าขนลุก
ไปอยู่ที่บ้านด้วยกันจะได้อบอุ่นไง
มึงกลับไปอยู่คนเดียวเถอะลุงเหี้ยม กูไปละ
ไอ้ก้างมึงไม่มาอยู่เป็นเพื่อนลุงเหี้ยมเหรอ
กูไม่เอาลุงเหี้ยม
อย่าตามมานะลุงเหี้ยม
สิ้นเสียงหัวเราะของลุงเหี้ยม ก็ตามด้วยเสียงกรีดร้องของปอ กั้ง นัด และเสียงของรถที่ไหลตกลงข้างทาง โดยที่เราไม่อาจรู้ได้เลยว่า ชะตากรรมชีวิตของปอ กั้ง แล้วก็นัด กลุ่มวัยรุ่นที่คิดอยากจะลองดี จะเป็นเช่นไร แต่ที่รู้ๆหากพวกเขารอดชีวิตไปได้ นี่คงจะเป็นบทเรียนให้พวกเขา ต้องจำไปจนวันตายอย่างแน่นอน